กี่คืนกี่วันที่ขันแข็ง โถมเลี้ยวถาแรงลงแข่งขัน ดึกดื่นคืนค่ำมิคลานคลั่น มุ่งมั่นเส้นทางแม้นห่างไกล กี่หนผิดกี่ครั้งพลาดมิอาจนับ แต่มิเคยคิดดับความฝันใฝ่ กี่ครั้งและกี่คราที่ปลาชัย กี่เจ็บกี่แผลใจนั้นเกินจำ กี่ศึกกี่แสนสงครามสู้ ล้มลุกยันอยู่เซถลำ กี่ทดกี่ท้อยังทนทำ กี่คนกี่คำที่ซ้ำเติม กี่หวังกี่คลาดที่พลาดหวัง แต่มิเคยหยุดยั้งดังแรกเริ่ม ยิ่งแกร่งยิ่งกล้ายิ่งกว่าเดิม ยิ่งเพิ่มยิ่งพุ่งมุ่งชิงชัย แม้นหากแพ้พ่ายในวันนี้ แต่จงอย่าเดินหนีจงกลับมาอยู่เพื่อสู้ใหม่ ชัยชนะมีแน่ๆรู้แก่ใจ ถ้าหากคุณไม่พ่ายแพ้แก่ตัวเอง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น <coughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนี่ก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็ ผม Nakarin มีดหมอนะครับก็มีโอกาสนะครับได้เข้ามาพูดคุยได้เข้ามาทักทายกันนะครับทางช่อง YouTube ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่นะครับหรือว่าท่านเก่าก็ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ได้อัปโหลดขึ้นไปนะ เมื่อชมแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกัน กดไลค์กดแชร์นะครับนะกดติดตามนะก็ มาช่วยกันเขาเรียกว่าทำการเผยแพร่หรือเข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ให้เป็นที่รู้จักของผู้คนนั้นก็คือ ไป ตราบเท่าที่นานนะครับแสนนานว่ากันง่ายนะ ปกติชื่อเสียงของท่านนั้นก็ต้องเป็นที่รู้จักกันดีนะครับนะ ก็คือขจรกระจายไปทั่วทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับกันทั้งในและต่างประเทศนะ ที่สำคัญนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้นำเอานะครับเกี่ยวกับ มีดเทพศาสตรานะครับหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้หรือว่าจะเป็นมีดด้ามงานะครับฝักไม้ที่วางไว้บนหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็ต้องการเอามาให้ท่านได้รับชมนะ แล้วก็มีมีดขนาดเล็กนะครับที่วางไว้นะที่วางไว้นะครับก็ ที่สำคัญนะครับวันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ นะก็เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ ก็มีความยาวเฉพาะใบก็อยู่ที่7นิ้วรวมด้ามฝักก็10 11 นิ้วประมาณนี้นะครับนะเป็นมีด เรียกว่าเป็นมีดพกพานะ ที่สำคัญก็เป็นมีดที่นะครับก็เรียกว่า ศิลปะของช่างสอนนะศิลปะของช่างสอนนะครับก็ตอกลายเสมาใบโพเต็มใบเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะมาให้ท่านได้รับชมวันนี้นะ เอาล่ะครับก็อย่าลืมนะครับก็ก่อนอื่นนะครับ Nakarin มีดหมอก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเยี่ยมชมนะก็คือเครื่องราง หรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์ของเราในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะ มีดหลวงพ่อกันมีดหลวงพ่อกล้วยนะครับและมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นก็พยายามที่จะนำเอาความ เรียกว่าหลากหลายนะครับมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ ก็หากท่านไหนเมื่อชมแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ เบอร์ 0863291496 ได้เลยนะครับก็ในทุกๆคำถามครับมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็ขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะครับนะก็คือในเรื่องของเกแท้ นะก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามนะครับแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะสำหรับท่านใหม่ๆแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามแล้วก็จะเป็นคำตอบนะครับที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นตัวผู้ที่ถามเข้ามานะอันนี้ก็ คือไม่ควรจะถามเข้ามานะครับส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็ หลักๆเลยนะครับก็คือทุกคนเนี่ยก็คือต้องการคำตอบเดียวนะมีผมต้องแท้เท่านั้นนะครับห้ามตอบเป็นคำอย่างเป็นคำอื่นว่ากันง่ายๆนะ ก็คือตอบ คำเดียวเท่านั้นแหละนะครับนะผมต้องการคำตอบเดียวก็คือต้องแท้เท่านั้นนะ นี่แหละครับถ้าเกิดว่าตอบไปก็ มีผลเสียแน่นอนนะครับนะ บางท่านก็นะครับไป เขาเรียกว่านะครับ บอกอาจารย์ตอบได้เต็มที่เลยอันนี้มันเป็นมีดผมเอง นะครับต่อให้เป็นมีดของท่านนะครับแต่ก็มาเขาเรียกว่ามีที่มานะ มีที่มาถ้าตอบดีก็ดีไปถ้าตอบไม่ดีก็ เป็นโลมิโดเลยนะครับนะก็จะ ระเบิดกันไปเรื่อยๆว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้ก็มาเรียนให้ท่านได้ทราบอย่างนี้แหละเอาล่ะครับวันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ ก็คือมาให้ท่านได้รับชมนะครับนี่เป็นมีดเล่มนี้นะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดด้ามงานะครับฝักไม้นะมีความยาวเฉพาะใบอยู่ที่7นิ้ว รวมด้ามฝักนะครับก็อยู่ที่11 นิ้วประมาณนี้นะครับ11 นิ้วประมาณนี้เลยนะ เป็นมีดที่ เขาเรียกว่า ชั้นครูนะครับเป็นมีดชั้นครูอีกเล่มหนึ่งนะครับที่จะมาให้ท่านได้ชมวันนี้นะที่สำคัญนั้น ก็เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะมีดยุคกลางก็ได้สร้างเอาไว้นะครับหลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปี 2470 ไปถึง 2480 อันนี้คือมีดยุคกลางนะ ก็จะมาให้ท่านได้ชมก็คือเล่มนี้นะครับที่สำคัญนะครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะ เป็นมีดสองกษัตริย์แล้วก็จะเป็น แหม79นะครับเป็นแหม79นะ แต่มีดยุคกลางนะครับผมเคยได้เรียนเอาไว้นะครับก็แหมจะสึกเยอะนะครับแหมจะสึกเยอะก็เนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์ของเงิน ในการที่มาทำแหมเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะ ค่อนข้างสูงนะครับ ที่สำคัญนะครับจะมีรอยจานคำว่านโมพุทธายะนะเอาไว้ บนกันรัดฝักนะครับนะทั้งหัวนะครับนะก็คือทั้ง โคนของฝักแล้วก็ของปลายของฝักนะครับนะ แต่มองตรงนี้จะไม่ค่อยเห็นนะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็น เขาเรียกว่าแสงนะครับนะแสง นี่นะครับแต่เห็นลางๆเห็นลางๆนะครับนะ นี่ตอกเอาไว้นะครับตอกเอาไว้นะ เป็นรอยจานคำว่านโมพุทธายะนะครับเอาไว้ พยายามจะเอียงหาเนี่ยนะครับเห็นอยู่เห็นอยู่นะครับ มีทั้ง โคนของฝักและก็ปลายของฝักนี่นะครับที่เห็นเป็นลางๆนะแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับนะ จะเห็นชัดเจนนะถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับนี่นะก็จะเห็นอยู่นะครับอันนี้ส่วนในส่วนของปลายนะครับนะของแหมที่รัดปลายฝัก นี่นะครับจะเห็นอยู่นะ ผมพยายามจะ ปรับนะครับนะปรับให้โดนนี่นะครับมีทั้งสองด้านมีทั้งสองฝั่งนะครับนะ ตอกคำว่านะโมพุทธายะนะครับเอาไว้ ตรงอยู่ตรงปลายฝักนะนี่นะครับก็เห็นอยู่นี่นะครับนะแต่ถ้ามองตาเปล่านะครับนะ ก็จะเห็นชัดมากเลยนะแต่นี้ มอง นะฮะโดนแสงนี่ก็จะหายหมดเลยนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เอามาให้ท่านได้รับชมนะ นี่นะครับก่อนที่เราจะชมในส่วนของภายในนะครับก็มาดูในส่วนของภายนอกนะครับก็ ดูองค์ประกอบนะ ดูองค์ประกอบนะครับ นี่รอยจานคำว่านโมพุทธายะนะครับก็ เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเห็นอยู่ตรงนี้นี่นะ นี่นะครับนี่ ก็ เห็นเนี่ยถ้าหลบแสงนิดนึงก็จะเห็นนะครับก็จะเห็นอยู่นี่นะ นะครับดูองค์ประกอบภายนอกนะครับนะ ว่ายังมี เขาเรียกว่า แหมรัดนะครับนะยัง อยู่ครบถ้วนอยู่หมดหรือเปล่าประมาณนี้นะ ไม่ต้องห่วงนะครับมีดเล่มนี้เป็น ดูไม้ก็น่าจะเป็นไม้มะค่านะครับนะเป็นไม้มะค่านี่นะ ก็เป็นไม้เนื้อแข็งของฝักนะครับ นะ ที่สำคัญก็เป็นแหม79นะครับนะแหม79เป็นเงินทั้งหมดนะโอเคนะครับพอดูในส่วนของภายนอกแล้วเราก็มาดูในส่วนของภายในเดี๋ยวก็จะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับ มีดเล่มนี้เป็นศิลปะนะครับนะการเขาเรียกว่าตอกลายเสมาใบโพเต็มใบนะ และที่สำคัญนั้นก็เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคกลางนะครับนะ แล้วก็จะเป็นศิลปะของช่างสอนนี่นะของช่างสอนนะครับ นี่ให้ท่านได้ดูนี่นะครับเป็นแบบนี้นะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับที่สำคัญในเรื่องของ ผิวของเหล็กนะครับนะในเรื่องของคราบไคลนี่นะก็ พยายามจะให้ท่านได้ชมนะ จะชมเต็มๆนะครับนะ เมื่อดูแล้วก็ดูกันให้มัน ฉะฉานนะครับนะ ท่านก็ลองดูนะครับลองเลือดนะ ลองเลือดเล่มนี้ก็เรียกว่า บ่งบอกการตอกด้วยมือนะครับนะท่านจะเห็นร่องรอยที่เป็นเกล็ดปลานะ นี่นะครับนะตอกด้วยมือนะที่เห็นชัดเลยนะครับ ก็คงไม่ต้องอธิบายว่าเก่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับแต่มีดเล่มนี้มีอายุก็คือ90กว่าปีนะ90กว่าปีประมาณนี้นะครับนะ เอามาให้ท่านชมเอาละพอดึงนะครับนะชักใบออกมาเสร็จปั๊บก็ดูในส่วนของ ภายในนะ ภายในของฝักนะครับเมื่อสักครู่นี้ ก็ท่านก็ดูในส่วนของภายนอกฝักนะภายนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะครับก็มาให้ท่านได้ดูนี่เป็นแบบนี้นะครับ นะผมเองคงจะไม่ไปบอกนะครับว่านะดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะก็ได้บอกอายุนะครับนะ บอกยุคเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ <coughs> ก็ <coughs> นะครับ เป็นมีดของครูบาอาจารย์นะครับนะ ในรอยจานนะครับจะเห็นชัดนะครับจะเห็นชัดอยู่นะถ้าวางตรงนี้นะ นี่นะครับก็ มันโดนแสงนะครับนะโดนแสงก็จะ มองไม่ค่อย ชัดนะครับมองไม่ค่อยชัดนี่นะก็ ลองชมดูนะครับ เอาล่ะครับก็เดี๋ยวเรา ไปดูในส่วนของภายในนะครับภายในของใบนะขออนุญาตก็จะวางฝักเอาไว้นะครับนะ นี่นะครับก็เป็นเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ปลายของมีดนะครับนะ เฉพาะใบนะครับเฉพาะใบของมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่7นิ้วนะ อยู่ที่7นิ้วรวมด้ามฝักก็ อยู่ที่11นิ้วนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะครับเล่มนี้ท่านลองวิเคราะห์เจาะลึกดูในส่วนของ คราบไคลหรือว่าธรรมชาตินะครับที่ เกิดขึ้นกับใบมีดเล่มนี้นะครับนะทุกเล่มนะครับที่ผมได้บูชาเอาไว้นะครับนะ ไม่มีเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะมาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นเขาเรียกว่าอยู่แบบเดิมๆนะ ผมเองก็รักษาความเดิมๆนะครับเอาไว้ นะไม่ต้องการที่จะมาเสริมนะครับนะยกเว้นว่าบางเล่มนะครับที่ได้มาเนี่ย ฝัก นะครับนะมันผุ นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับที่ได้มาเป็นมีดยุคต้นๆนะก็ฝักมันผุนะครับ บางทีถึงจะต้องไป เขาเรียกว่านะครับนะต้องยอมทำฝักใหม่ประมาณนี้อันนี้คือบางเล่มนะบางเล่มนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมมีดที่ ได้นำเข้ามานะครับเอาไว้ในครอบครองส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดที่ มีความสมบูรณ์แทบจะ 99% เลยนะครับนะ เรียกว่านะส่วนใหญ่ที่เป็นมีดชำรุดอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะไม่ค่อยได้เอาเข้ามานะไม่ได้บูชาเข้ามานะครับ นี่ก็พยายามให้ท่านลองใช้สายตาอันแหลมคมของท่านดูนะครับนะ ลองมาวิเคราะห์เจาะลึกดูนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตอกร่องเลือดนะ ก็บ่งบอกถึงการตอกด้วยมือนะครับนะลายต่างๆที่สำคัญนั้นก็ลองมาวิเคราะห์เจาะลึกในเรื่องของ คราบไคลนะครับนะในเรื่องของคราบไคลนะ นี่นะครับก็เรียกว่า มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ ทีนี้ก็ลองไปชมอีกด้านหนึ่งนะครับนะท่านลองดูสันมีดนะครับสันมีดเล่มนี้ก็จะมีความหนามากๆเลยนะ เข้าตรงตำรับตำรานะครับในการสร้างในการตีนะครับนะก็อยู่ประมาณ4มิลนะครับ5มิลประมาณนี้ นะ นะครับนี่ลองดูนะครับเต็มไปด้วย ตรงเสมาใบโพนะครับก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนี่นะ เอามาให้ท่านได้ชมนะครับไม่ได้ชมก่อนนะเพียงแต่ว่าชมแล้ว นะครับท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ ห้ามเก็บปัญหาห้ามเก็บข้อสงสัยกลับบ้านนะครับนะก็ให้โทรไปที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะ ผมจะไม่ใช้เวลาให้เยอะนะครับมีแต่เล่มนั้นก็คือจะ เซฟเวลาจะย่นเวลานะ ให้ท่านได้ลองมาวิเคราะห์เจาะลึกดูก่อนนะครับนะเพียงแต่ว่าเมื่อชมแล้ว นะครับหากมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็อยากจะสอบถามรายละเอียดอะไรต่างๆก็สามารถที่จะ หรือท่านชมแล้วท่านอยากชอบนะครับนะอยากจะขอแบ่งนะก็ด้วยความยินดีนะ ด้วยความยินดีนะครับก็ยินดีที่จะแบ่งกันไป ใช้นะครับนะไปบูชาว่ากันง่ายนะครับนะ ก็เรียนท่านนะครับนะไว้แบบนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับหากท่านไหนดูแล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็ ห้ามเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับเด็ดขาดก็โทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็โทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดนะครับนะ เพิ่มเติมได้เลยนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับนะ ขออนุญาตนะครับก็ถ้าเกิดว่าส่งมีดนะครับถามเข้ามาก็จะไม่ตอบก็จะตอบเฉพาะมีดที่อยู่ในหน้าจอนะครับนะหรือเป็นมีดของผมเท่านั้น นะครับนะ นอกนั้นก็จะไม่ได้ตอบนะครับหากมีข้อสงสัยตรงไหนก็ถามนะครับในคลิปในวิดีโอนี้แหละนะแคปหน้าจอมาสอบถามได้เลยนะครับที่ เขาเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านก็พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99นะครับนะ ก็คือ เป็นเบอร์โทรศัพท์ผมนั่นแหละนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านกดเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วนะเบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 ก็ โทรเข้ามาได้เลยนะครับนะติดต่อสอบถามพูดคุยนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยนะนี่ก็ จะเป็นในส่วนของปลายด้ามนะครับนะ มีดเล่มนี้ก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนะผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างพอสมควรต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็18กับ53วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับนะในแต่ละคลิปในวิดีโอเมื่อท่านชมแล้วหากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมนะครับนะก็ เขาเรียกว่า เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะและกดติดตามมากันง่ายนะครับหรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็ห้ามเก็บข้อสงสัยนะครับนะเอาไว้เด็ดขาดนะครับก็ให้โทรถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ สำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ